สวัสดีครับ วันนี้มาดู จะพามาดูวิธีการใส่ วาล์วนะครับ ของรถไถนานะครับ เดินตาม อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า นี่นะครับเป็นอะไร เบิกศูนย์มานะครับ ตัวนี้ ก้านวาล์วนะครับ ก้านวาล์วดีเอเสียนะครับ ของ รถไถนาเดินตามคูโบต้านะครับ วิธีใส่เราก็ชโลมน้ำมันก่อนนะครับชโลมน้ำมัน เราก็จะชโลมน้ำมันนะครับ ก้านวาล์วนะครับ แล้วก็ แล้วก็เหยียบไปในรูนี้นะครับ วาล์วไอ ไอเสียจะเล็กกว่าวาล์วไอดีนะครับ วิธีการใส่นะครับก็ มีสปริงนะครับใส่สปริงไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เกือกม้านะครับ ตัวนี้เวลาทำการถอดประกอบนะครับ ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ เพราะว่า คอจะจะหายนะครับ เวลาล้างเราก็ดูให้ดีนะครับ ก่อนจะเทถาดน้ำมันทิ้งนะครับ เพราะมันชอบหายนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นหมวกวาล์วนะ เป็นหมวกก้านวาล์วนะครับ ตัวนี้ ก็ระวังหายเหมือนกันนะครับ ชอบหายนะครับ ตัวนี้ ชอบปนไปกับน้ำมันที่เราล้างนะครับ ล้างเครื่องนะครับ เวลาใส่นะครับ ตัวนี้สปริงจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ เหมือนไม่เหมือนรถยนต์นะครับ ถ้ารถยนต์จะกดไม่ลงนะครับ อันนี้รถเป็นรถไถนาก็ ใช้มือเปล่าก็ เอ่อก็สามารถใส่ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ เวลาใส่เราก็กดนะครับ กดมือเดียวก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ตอก แล้วก็ แค่นี้ครับ ใส่ง่าย <coughs> ใส่ไม่ยากนะครับสำหรับก้านวาล์ว คูโบต้านะครับ เพราะว่าสปริงมันไม่มันความแข็งมันไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ คือใช้มือกดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหมวกวาล์วนะครับ ตัวนี้ก็ระวังหายด้วยนะครับ ชอบหายไปกับน้ำมันล้างเครื่องนะครับ เวลาเราถอดฝาครอบวาล์วนะครับ หรือว่าถอด ชุดกระเดื่องวาล์วนะครับ ก็ เก็บแยกเอาไว้ครับสองตัวนี้เกลือเกลือกม้าด้วยนะครับ ชอบหาย ครับ เดี๋ยวเรามาทำ ทำการประกอบนะครับ เสร็จเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ฝาสูบนะครับ ก็ คลิปการใส่ ใส่วาล์วนะครับ ไอ ดี ไอเสียของคูโบต้า ก็ใส่ไม่ยากนะครับสำหรับ เวลาถอดนะครับ เวลาถอดเราก็ใช้ลูกบล็อกก็ได้นะครับ แต่ต้องวางให้หน้าสัมผัสวาล์วให้มันให้มันถึงพื้นนะครับ เอาลูกบล็อกเบอร์สัก อ่า สิบเจ็ดสิบแปดก็ได้นะครับ หรือยี่สิบก็ได้นะครับ ใส่วางตรงนี้แล้วก็เอาค้อนเคาะนะครับ เวลาเอาหรือเอามือกดก็ได้นะครับ มือกดก็ออกนะครับ แต่ว่าใช้ลูกบล็อกมันจะง่ายกว่านะครับ ใช้ลูกบล็อกงมแล้วก็ใช้ค้อนเคาะนะครับ เกลือกม้ามจะหลุดข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็สามารถ เอาออกได้นะครับ เวลาถอดจะถอดไม่ยากนะครับ ใส่ก็ใส่ไม่ยากนะครับสำหรับ ฝาสูบ ใส่วาล์วฝาสูบ รถไถนาเดินตามนะครับคูโบต้า อี ที ร้อยสิบ ร้อย รุ่นต่างๆนะครับสำหรับรถไถนาสปริงจะไม่แข็งมาก สปริงโรงงานจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ ก็คง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการใส่ ใส่วาล์วรถไถนาคูโบต้านะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนนักเรียนนักศึกษาชาวเกษตรกร สำหรับที่เอาไปตีบ่าวาล์วมาใหม่นะครับ เราถอดไปให้ลงกลึงแล้วเราก็มาสามารถประกอบเองได้นะครับ ส่วนใหญ่วาล์วที่เอาไปซ่อมนะครับ จะมี จะมีน้ำเข้า นะครับ ท่อไอเสียแตกบ้างนี้นะครับท่อไอเสียแตกน้ำซึมเข้าไปขังอยู่ในวาล์ววาล์วไอเสียอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้วาล์วรั่วได้นะครับ ให้ดีก็เวลาเราจอดตากกลางแดดกลางทุ่งนานะครับ เราก็หาของคุมท่อไอเสียไว้นะครับ สำหรับท่อไอเสียที่ไม่ผุก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ถ้าไอเสียผุตรงคอนะครับ ส่วนใหญ่จะมีผุรอยผุตรงคอเวลาฝนตก น้ำจะเข้าได้นะครับ น้ำจะเข้ามาจะมาขังอยู่ในวาล์วไอเสีย ทำให้วาล์วไอเสียรั่วนะครับ ท่อไอดีเหมือนกันนะครับ ท่อไอดีก็จะอ่าเวลาน็อตน็อตด้านบนฝาครอบนะครับ มีจะมียางด้วยถ้าถ้าว่าของ คันไหนที่ไม่มียางนะครับ ก็น้ำจะเข้าได้เหมือนกัน ก็จะทำให้วาล์วไอดีรั่วนะครับ ก็นี่นะครับสาเหตุที่ต้องไปตีบ่าวาล์วใหม่หรือว่า สึกหรอจากการใช้งานนะครับ ตั้งวาล์วผิดจังหวะนะครับเศษเขม่าไปค้างวาล์วาล์วให้วาล์วรั่วได้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามคลิป ฝากติดตาม ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ